คำเตือน คลิปนี้เป็นความมโนของเจ้าของช่องล้วนๆ ไม่เกี่ยวอะไรกับคนตัดต่ออะไรทั้งนั้น และเป็นการหักพากย์เสียงครั้งแรก ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยล่ะ งั้นไปดูคลิปกันเลยถ้าพร้อมมานะ
งานศพของจีแมน อ่ะ นี่คนที่ทำจอในแตก ไง ทำจอฉันแตกใช่ไหม มันนี่เลยอยู่โดน เฮ้เฮ้เฮ้หนักใช่ไหมล่ะ ไงคนสวยทำไรอยู่ล่ะจ๊ะ นี่ให้ฉันมาทำอะไรกันเนี่ย
มาแกล้งพี่ฉันใช่ไหม
อ้าวอ้าวอ้าวนี่กลับไม่เดินหนีแต่กลับเดินมาหาข้าผู้นี้เลยงั้นเหรอ ถ้าไม่เดินเข้าไปใกล้ๆ ฉันก็ตันหน้านายไม่ได้นะสิ ไง ฉันบอกว่าไง ฉันบอกว่าให้ซักผ้าก่อนฉันกลับมาถึงบ้านแล้วนี่มันคืออะไร ไม่ได้ซักผ้าเลยสักนิด ขอโทษครับ ฝากติดตามแกพี่นะ
เฮ้ย วุ่นวายไปหมด
พวกเอ็งสองคนมาช่วยสู้หน่อยสิเฮ้ย ไม่ใช่มัวแต่หวานกันแบบนี้เนี่ยมันกลางสงครามนะเฮ้ย
ลาก่อนพอดีท่านโพไซดอนเรียกเข้าเฝ้า เย้ยพี่ทีโพสลาทีวีแมน เย้ยพี่ทีวีแมน อย่าตามเราไปกันเลย
โดนไล่กูเต็มๆโทษทีเพื่อน วิญญาณร้ายจงออกไป อย่าเข้ามาใกล้ คงต้องทำแบบนี้ ต้องเอาสกอตเทปมาพันตอนมันหลับ แตกสองสวยไปสวย ทีโพสกิลแมน คาเมล่าแมนและทีวีแมน
หืม อะไรอยู่ข้างหลังนายน่ะ
ทีวีแมนครับ ผมชอบคุณครับ
<laughs> การเขียนล่าของสามสาว อ่ะ โอเค หนึ่งไลค์ เต้นกันให้สุดเหวี่ยงไปเลย ไงหนุ่มๆอิจฉาสิ
ไม่รู้ไม่ชี้ตูไปละ ไม่นะบ้านฉัน เฮ้อไอ้ทีวีแมนนี่มันแผลงฤทธิ์อีกละ คอยดูเหอะฉันจะไปหานายที่บ้านแน่ ชิบหายแล้วตูตายแน่